Untuk kali ke-150 juta, mereka tanyakan kau soalan yang sama. Eh, kenapa kau masih lagi mahukan dia? Apa kau buta, apa kau pura-pura suka? Di 150 juta kali itu, di depan semua engkau tarik tangan aku yang sedang buat muka kosong tak ambil tahu. Sambil ketawa engkau bilang satu persatu, dia mungkin bengis seperti singa, tapi dia nangis tonton cerita Korea. Dia mungkin keras bila bersuara, tapi dia jelas jujur apa adanya. Aku lagi kenal dia. Dah lebih 150 juta kali aku pesan padamu apa yang bakal jadi. Engkau dan aku ada mungkin tidak serasi. Kau sangat manis, aku ini pula dawai besi. Di setiap 150 jutanya, aku pun dalam hati semacam tak percaya. Apa kau lihat pada aku, jujurkan saja. Terus kau cubit dagu aku sambil berkata, sayang mungkin barang tak kira masa, tapi sayang tahan kalau yang salah saya. Sayang mungkin saja keras kepala, tapi sayang manja bila kita berdua.
ซาบา แหล่งท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยความสมบูรณ์ของพันไม้และสัตว์นานาชนิด กับการท่องเที่ยวแนวผจญภัย คือความท้าทายใหม่ของการเดินทางของผมในครั้งนี้
Kau ada di kala ku suka, di kala ku duka, setiap tangisan dan juga ketawa.
Selamat datang สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้ครับก็อยู่กับผม TC ซันนะฮะและ Boarding Pass ครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมาอยู่ที่รัฐซาบาณเมืองเมืองนี้เลยนะครับโคตาคินาบาลูครับ จุดนี้นะฮะถือว่าเป็นจุดชมวิวไฮไลท์ของเมืองนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ Signal Hill นั่นเองครับ รัฐบาลเขาสร้างขึ้นเพื่อให้คนในเมืองนี้นะฮะได้ขึ้นมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะว่าในเมืองนี้เนี่ยนะฮะเป็นเมืองริมชายฝั่งนะครับแล้วก็ดูเมืองมีเสน่ห์มาก คุณผู้ชมสามารถมองเห็นหอนาฬิกานะครับซึ่ง หอนาฬิกานี้นะครับถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของเมืองนี้ครับความพิเศษนะครับนั่นคือหอนาฬิกานี้สร้างมาจากไม้และไม่ใช้ตะปูสักดอกเดียวเลยครับที่รัฐซาบาแห่งนี้นะฮะกับเมืองหลวง KK โคตาคินาบาลูนี่นะฮะส่วนใหญ่เนี่ยนักท่องเที่ยวมักจะเดินทางมาที่นี่นะครับมีทั้งห้างสรรพสินค้านะครับหรือไม่ว่าจะเป็นโรงแรมตั้งแต่ระดับ budget ไปจนถึง 5 ดาวเลยทีเดียวครับนั่นครับเป็นสาเหตุที่ทำให้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มักจะเดินทางมาที่ KK นี้นะฮะเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นในการเดินทางไปยังที่ต่างๆในรัฐซาบานั่นเองครับเอาเป็นว่าตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมก็ไปดื่มด่ำกับบรรยากาศของเมือง KK รัฐซาบาแห่งนี้กันก่อนนะฮะก่อนที่ผมเนี่ยจะพาคุณผู้ชมนะครับไปผจญภัยบุกน้ำขึ้นเขาลุยไฟโหเวอร์กันเลยทีเดียวใน Boarding Pass ซาบามาเลเซียครับ
Kaulah yang satu menjadi sahabatku.
รัฐซาบา รัฐที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของมาเลเซียรองจากรัฐสลาวักตั้งอยู่บนเกาะบอร์เนียวเกาะเดียว3ประเทศ เกาะที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียและใหญ่เป็นอันดับ3ของโลกที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่รู้จักกันดีเพราะเป็นที่ตั้งของยอดเขาคินาบาลูยอดเขาที่สูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ซึ่งนักผจญภัยจากทั่วทุกมุมโลกนิยมไปพิชิตกัน
Dan ku harap kau juga rasa begitu.
แต่รัฐซาบายังมีอะไรให้ค้นหามากกว่านั้นตั้งแต่ผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ทะเลที่สวยงามสัตว์ป่าหายากจนกระทั่งวิถีชีวิตและวัฒนธรรมแปลกตาบนเกาะบอร์เนียว
Setia menungguku, kaulah yang satu menjadi, kaulah yang selalu, selalu menemaniku, mendengar kisah pahit manis hidupku.
การเดินทางท่องเที่ยวในรัฐซาบานะฮะด้วยที่นี่เนี่ยเขาเป็นเมืองที่มีธรรมชาติที่ต้องออกไปนอกเมืองนะฮะทำให้การเดินทางเนี่ยด้วยระบบขนส่งมวลชนอาจจะไม่ค่อยครอบคลุมเท่าไหร่นะฮะซันจึงขอแนะนำเลยนะฮะว่ามี 2 วิธีด้วยกันครับนั่นคือการเช่ารถครับการเช่ารถนะครับวิธีแรกครับคือการเช่ารถพร้อมคนขับครับและวิธีที่2นะฮะคือการเช่ารถขับเองครับซึ่งก็ทำได้ง่ายๆครับโดยคุณผู้ชมเนี่ยสามารถใช้ใบขับขี่ของเมืองไทยนะฮะไม่ต้องทำใบขับขี่สากลครับแต่ว่าใบขับขี่นะฮะอาจจะต้องเป็นใบขับขี่รุ่นใหม่นะฮะที่มี2ภาษาแบบนี้ครับซึ่งก็สามารถเช่ารถขับเองได้เลยครับ
Mendengar kisah pahit manis hidupku, kaulah yang di situ setia menungguku, kaulah yang satu menjadi sahabatku.
ครับการที่เราเดินทางมาในต่างประเทศนะฮะการที่เราจะทำความรู้จักกับประเทศนั้นๆนะฮะก็คงหนีไม่พ้นการไปชม museum นั่นเองครับและตอนนี้นะครับผมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่เลยครับ museum ซาบานั่นเองครับเขาจะรวบรวมเกี่ยวกับวัฒนธรรมครับพื้นฐานความเป็นอยู่รวมถึงชนเผ่าต่างๆที่เป็นต้นกำเนิดของรัฐซาบาแห่งนี้ครับผมและค่าเข้าของที่นี่นะครับก็ราคาไม่แพงเลยครับเพียงแค่15 ริงกิตเท่านั้นนะฮะขอบอกว่าเฉพาะคนต่างประเทศนะฮะแต่ว่าสำหรับคนมาเลเซียเองเนี่ยแค่2ริงกิตเท่านั้นครับสำหรับค่าเงินที่นี่ครับก็คิดง่ายๆเลยครับ1ริงกิตมาเลเซียนะครับเท่ากับ10 บาทอย่าง15 ริงกิตนะฮะก็เติมศูนย์เข้าไป150 บาทคิดง่ายๆเท่านั้นเองครับ
Manis hidupku,
Kaulah yang di situ
setia menungguku, kaulah yang satu menjadi.
การใช้โทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตบนมือถือ วิธีที่ง่ายและประหยัดที่สุดก็คือการซื้อซิมการ์ดมาเลใช้ครับ ซึ่งก็มีหลายผู้ให้บริการและหลายแพ็กเกจ เช่น ค่าซิมประมาณ 250 บาท มีอายุ 25 วัน ใช้ 3G ได้ถึง 300 เมกะไบต์ โทรข้ามประเทศฟรี 30 นาที ค่าโทรกลับไทยนาทีละไม่ถึง 2 บาทครับ ส่วน Wi-Fi เนี่ยตามร้านอาหารใหญ่ๆ รวมถึงในที่พักก็มีให้เกือบทุกที่ครับ
Sahabatku. Oh, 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 oh.
ความพิเศษของตึกนี้นะฮะ ขอบอกเลยว่าเห็นแบบนี้นะฮะเขาสูงเป็นอันดับ 4 ของโลกนะฮะ